สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของยูโรยสวั์นะครับวันนี้ก็10.24โมนาทีนะครับสวัสดีคุณเจนนี่สวัสดีบรรจันนะครับพี่ยูโรตัดทรงผมอะไรอยู่กองเข็มซ่อนปลายหรือเปล่าครัใช่ครับอยู่กองเข็มส่อนปลายครับมาไลฟ์ทำอะไรครับวันนี้ถ่าย เข็มซ่อนปลายครับโอ้ยดีจังเลยไลฟ์ไปด้วยมีคนนวดไปด้วยอันนี้คุณอ,ออกออกกองไม่ได้เหครับติดสัญญาติดสัญญาเดี๋ยวช่องนะครับเดี๋ยวช่องช่องไหนครับช่องนี้ลายการกระกบะมาเล่นกับพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของช่องก็แบบนี้ได้งไงอืมตายแล้วโอ้ยรอดูละครเรื่องใหม่ครับเข็มซ่อนปลายนะครับผม หนูสอบขอ,อกำลังใจนะคะสู้ๆนะครับยังเนาะเว่แบรยูโรสงการสนุกไหมไม่ได้เล่นสงการเลยครับปีนี้แต่อยู่น่ารักขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับพิทยาสวัสดีครับ,รบหนูหล่อ,อมากลูกขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ cfq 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 ซื C ้อคิวเหรอครับขอกำลังใจในการลดน้ำหนักเลยค่ะสู้นะครับ C F Q. คัไปวันไหนอีกสองวันมึงฮับนม่จะมาแล้วนะครับ พี่อยู่ในถ่ายละครเหยมซ้อนปลายครับพี่อยู่ยิ้มแต่ะละทีสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับค้ำคุณขอเข้ามาแต่ว่า ไม่พูดนะครับเรียกหนูโดรัสหน่อยสวัสดีครับอยากเล่นละครพุกเพี่เปี้ยวไหมถ้ามีโอกาสจะเล่นครับใครอีกขอเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับว,วันนี้ว่างไม่ว่างครับถ่ายละครครับวันนี้ถ่ายละครชูู้้นะบคครับ อขอเข้ามาสองคนแต่ว่าออกไปหมดเลยนะครับโอเคงั้นไว้รอบนนหน้าเนา